หลังจากมาแล้วขัดภายในครับ โอ้ฝงสิขา แพรหน้าจอครับดึงออกเลย ทิ้งไป ขาดแล้ว ขัดข้างในครับ ขาดพอควรครับ ต่อไปก่อนก็ได้
เอา ครับ
ครับบัดนี้หลังจากที่คัดทำความสะอาดเรียบร้อยไปแล้วนะครับเนาะ ต่อไปจะเป็นการลองหน้าจอครับ ลองหน้าจอนี่เป็นฟิล์ม ฟิล์มกันรอย นับแรกครับนี่คือแบต แบตใหม่นะครับซื้อหน้าจอกับแบตใหม่มาเลย ครั้งนี้ได้เฮียอยู่บ่ขยะนะครับเนาะมาทำความสะอาดอิตดิน นี่คือหน้าจอใหม่ๆเลย จากทางร้าน นี่นี่คือแผ่น
จากร้านอั้น
นี่คือแผ่นประกันครับห้ามแกะนะครับถ้ายังบ่ทันได้ทดลองแล้วนะครับ ใส่สายแพร่เข้าไปนี่ครับ นี่ครับ ปึ๊บ ใส่แล้ว
จากร้านอั้นเทเลโฟนจาก กมลาไสยกาฬสินธุ์นะพี่น้อง
นี่คือ แบตเตอรี่นะครับ ใส่แล้วเทสให้ดูนะครับว่าใช้ได้ไหม เปิดใหม่เลย อืม แม่นบ่ล่ะบาดนี้ แบตคนละรุ่นติ ใส่แบตเข้าไปแล้วนะครับลองเปิดเครื่องนะครับว่าหน้าจอใช้งานได้บ่ นะครับ เห็นบ่ โอเคนะครับเดี๋ยวลองทัชสกรีนนะครับลองทัชสกรีนดู ถ้าเครื่องเปิดติดแป๊บนึง นี่นะครับ ขึ้นมาปุ๊บถ้าตะเกียนอาจ มีรหัสนะครับ ติดรหัสอยู่ ลองเลยครับ ลองถูกจุด ปึ๊บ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 ผ่านถูกจุดนะครับ เลื่อนยังขึ้นมาผ่านเบิร์ดนะครับถ้าตะเกียนผ่านนะครับ เทสแค่นี้พอนะครับ พอติดรหัสอยู่เดี๋ยวไปแก้รหัสที่หลัง โอเคครับ หลังจากใส่หน้าจอเสร็จแล้วนะครับ ต่อเลยครับบัดนี้ใส่การแบตเป็นการใส่แบตนะครับ ใส่ละอันเก่ามันเอานี่
มันเป็นเก่าของมันต่างหากกันบ่ครับสร้างครับอันนี้
แมนครับ กาวนี่เป็นกาวของ iPhone นะครับ
อืม เขาเขาแถมมาให้นี่ถือถือว่าดีอยู่แม่นบ่ครับ
ดีครับดี
มันสิเฮ็ดให้มันแน่นขึ้นบ่
แมนครับ
อ๋อเอาไว้เอาไว้ถ้าดึงนำแม่นบ่ครับนี่ดึงแบตออกติอ๋อ
แมนครับ นี่ครับ นี่ใช้แบตนะครับ เป๊ะ
โอ้ยคือ เฮ็ดเป็นตาเฮ็ดง่ายเนาะ
เรียบร้อยครับ
แต่ว่าคันสมมุติว่าคนธรรมดาเฮ็ดนี่เฮ็ดบ่ได้เดะ
เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเป็นการสมานหน้าจอครับ จัก สิบนาทีนะครับ แบบนี้
<laughs>
ยังไม่อีกยังไม่อีก อย่าเพิ่งหมุนแน่นครับเคยมีประสบการณ์มาแล้วครับ แตกครับ โอเค
ตื่นเต้นแต่ว่าเครื่องนี้หนังโป๊หลายหลายสร้างเอ้ย
โอ้
นี่แหละตื่นเต้นฮะ
มีบ่
ได้เฮียมาอย่างนี้ก็ได้หูว่านางโปไลเดี๋ยวนี้
อืม <laughs> อันใดขอ
มีลายบ่นี่ มีลายไหม
ไอ้ก็บอกไปสั่นล่ะ
บ่ ว่าแล้วมื้อแลงก็น้องเสียขาเออสาวเสียขาเด้อมื้อแลง
อืม
เอาอีกแล้ว
อืม
ไข่เน่า
ผู้ชายเขารู้กันสิ
น้องไข่เน่า โอ้เครื่องนี้เล่นเกมม่วนเด้อบอกเลย
มันคือมั่วเด้อี อืม
ของไอ้เอาน้ำบักเทียนสามสิบบาท กินหลายข้อมูเบิ่งดูเขาให้กันเบิดแล้ว
เอานะครับ โอเคครับทิ้งไว้สักสิบนาทีก่อนนะครับ
ใจสดนี่ละใจ
ต่อไปเขาเป็นเป็นการเขาขั้นประกอบแล้วนะครับเนาะ ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านเรียบร้อยไปเลย
หมายเลขยังไม่เปิดเลย
อืมใส่น็อตนะครับใส่น็อตขึ้นแล้ว น็อตนี่สิง่ายก็ไอโฟนครับเพราะว่าทุกตัวซ้ำกันเบิดนะครับ
เก้าหนึ่งศูนย์แปด
เหมือนได้เครื่องใหม่เลยครับ
อืม คันน้องอาจบ่หนีจากก็สิบ่ได้เฮ็ดเนาะ เฮาก็บ่ซื้อเด้ แต่คิดมาเอาไป
เอาละครับใส่น็อตท่อนล่างเสร็จแล้วนะครับ
ซ่อมร้านดีๆ
แปะซะละ <laughs> หนาล่าทีวีก็
ซ่อมแล้วก็สิเล่นเครื่องใหม่พี่เด้ว เซาเล่นบ่เล่นเด้วเครื่องเก่า
เอาปืนบ่เห็ดคัดปะนี่เด้นี่เนาะคัดขี้ฝุ่นขี้ไฟออกให้เบิดเนาะ
อย่าว่าเอาแปลงใหม่เลยตินี่
แบกขี้ฟันเข้ามาข้างหน้ารถ
ป๊าดเป็นหยังช่างคือลงทุนคักแน่แท
นี่
้
ใส่ลงไป
นี่ให้ให้ให้ยืมให้ยืมเล่นเกมนี่ที่แบกนี่
คันเสามาโซ่โปกดอก อยู่ใน ไทยนี้ห้าสิบบาท กับค่านี่เป็นร้อยหนึ่ง โอเคก็เริ่มที่ไปเลย คือมีอยู่มันมีอยู่หรอกจำได้
อืม
อ๋อ
เสียงเป็ดมาเหรอ จู
ผลขี้ลูกเด้อเคียนเมืองผู้เดียว
โอ้ยโอ้เรื่องนี้ร้อนเติบอยู่เดะแบบมันบ้านๆไหม เป็ดรอสอติ สอสลาติ
งั้น ประกอบเรียบร้อยนะครับ
เน็ตคือสาแท้
เป็นอันเสร็จนะครับ
พร้อมใช้เลยใช่ไหมครับ
พร้อมใช้ครับโทรหาเมียได้เลย
ถ้ามีเมียหลายคนล่ะครับ
ก็ เมมไว้หลายๆเบอร์เลย นะครับ นี่นะครับ ประกอบนะครับประกอบเลยใส่ด้านหัวก่อนนะครับเพราะดูนี่ครับมันจะมีบักอยู่ครับ ใส่ด้านหัวก่อนเลย นี่เลยครับ เรียบร้อยครับ ดูนะครับเปิดเครื่อง N N N
เฮ้ย
แล้วครับ เรียบร้อยครับ
พ่อหนังโปรดหน้าจอเลย
เหลือเก็บงานครับเหลือเก็บงานเก็บงานนิดนึงครับเป็นรอยเป็นอะไรอยู่เก็บงานครับแป๊บเดียวครับโอเคครับพอแล้วครับ